ทับส,สม้มตอนนี้เข้ายู่ทีบ้านบึงหัวหนาเม e ืองเซบปังไฟนี่คือตลาดนัดของเขตบ้านนี่เนาะทุกๆคนประหาว่าเจ้าจะ,จะเอาเครื่องเอาของมาขายปกติละไรมันคดนารนะ่ะอยู่บ้านบึงหัวหนานี่๊เดอันนี้เป็นป่ายเนาะอ่าอยู่บ้านตรงบ้านบึงหัวหนา ตลาดบันเมนืองวนาบรรยากาศด้านในเป็นได้ไดเฮามาติดตามชมไปร,ร่วกันทันทุกโมนวันี้ระวางทางกลับมากถ้าแขกทา่านผู้ชมเห็นคนขคายเขื่องหลายๆก็เลยเกิดความสนใจเนาะว่าอันนี้เป็นตลาดยังคนคือหลายแฉนะคือตลาดนาดบ่อนเลยจัง,งไหนก็มีการเปิดเสียงเพลงดังๆอย่เนาะเลยพาเลาะเมืองบรรยากาศคนขายเครื่องหลายเนย ถ้าแข็หน่อยเนาะกายกว่าเซมากหน่อย,ยอหนึ่งวัดคล้ายสิทธิ์ ไปเราบังกันสา้เผ่งประมาณขนม อันนี้ตลาดยังตลาดนัดหรือว่าตลาดประจำนดันดวอ๋อเห็ดทุกท,กทกวันยังนี่ยต้นแรกนแกทุกทวันปะ่ะยังได้ขนมก่อนละพนันเกี่ก่อนละพนันวนเอาีา่สี่พน มีหลับศีลผอมว่ะหลับศีลกันนีอันนี้บ้านยังไงบ้านหัวหน้าบ้านหัวหน้าขึ้นกับเมืองเนี้หัวหน้าเมืองเซีงไั่เต้เซี่ยงฝั่แข้งสวั์นักเข็เม่วะโอ้ยยังขึ้นเฮ้ยขึ้นก็ขโมวหวะเนี่ยม่นเม่นอนเนี่ยงแข้งขมวอันจากไซแขวันบกจากน้ำ เเบื้องนั้นเลยเป็นสวรรค์ป่ะเบื้งนี้เลยเป็นมันอีแค่ขโมยวลลังหัวหน้าบึงหัวหน้าตลาดบัานบึงหัวหน้าขับใจเดอร์หลับนีลดันแสบเธเบื้องมั้งเขาเบื้องไนเด้อโอ้โหทงทั่เธอเด้อซาบันหลับศีรเขาเบื้องในเออแสบแลนวซาบัน พอกินนะอกินาบันตก้วย่ก้้ยสิบกล้วยนี่นี่นีนี่นี่น่นี่ี่นี่นี่นนี่น่นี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 ่น่นนี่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 กีนี่นี่่น่นี่นีนนี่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 นนีน่่นนี่นนี่ มีสองขางเลยนะขางนั่นแน่กับขางเหนนะอาหารสินค้าที่เจ้าค้าก็เป็นประเภทขนมแลวกะอาหารของกินหลินแน่ถอดลูกสีนี่เนาะของกินหลินก็มีเนี่เนี่ ตัวนั้นเป็นอย่างเป็นถอดลูกศิษ์แล้วเป็นยั<ะ>งเกี่ยว,ว่ะา,ายใหม่เทไรั้ยส,<อ>สองพันบาทตัวนี้ใหม่เท่าไร

อมาสู้จนนี่นี่ไปสู้จนหันน้อเสือผ่ากันพี่ รยากาศตลาดเนาะคนมาลายเด้เนี่หลายถือว่าหลายเด้เนี่ยเขตบ้านนี่เขาจะามาลายไปคนมาลายเขตนี้ก็เป็นเขตค่อนข้า,างว่าห่างไกลจากตัวเมืองเนาะจากตัวเมืองตัแขกประมาณ40-50กิโลเมตรการที่จะไปตลาดต้องจาค่อนข้างว่ายากเนาะมี ตลาดนัดแบบนี้กะคตกัมาสื่อเครื่องสื่อของไหวใส่ตู้เย็ดไหวเนาะไว้กินไร้เหื่อเนาะมีถูกๆวันพระหัตตลาดบัน่นบึง,งวันนาอเอาหลอดมาเบิ่งทั้งหน่อยใช่ไหมอันนี้หันยัง่ันเคบเคบอ่ะ ขายดีปะไปขายอยู่ไปไปหอต่ออ้อาหารทะเลก็มีนะปลาทูน่ะรอเกินมากกว่าเนาะไ่เปนกิจแจกมวูงมันเล็นเนยงกันบริบาลเนี่ยเนี่บักโม่ก็ใหญ่กะใส่รถคุณใดมาขายเลยนี โมมาแต่บ้านไดนี่่บ้านโสมอยู่ท่าแขงเนี่ยวะอยู่อันนี้แหละอยู่นี่บนเส้นบางไทเนาะเส้นบางไทเนาะโอ้อ่ะผมมาผมมาลเกาจะมาเบิ้งทั้งๆอย่างนี้หน่อยท่านผู้ชมแถวากายทางเหล็กที่13บไต๋เนาะ เป็นทางเลยที่13ไต่เนาะไกลไปไกลมากอะสามารถแนมเขามาเห็นมันจะมีอาคารแบบนี้นะแล้วก็มีเป็นตัเป็นตบวเศแต่สามารถแวะมาสื่อของยงกินไต้ไข่ปีงลูกเสียนเนี่ยป้าป้าตอกใ่ ก็โตติตอไมด้นกอเราจะขอรน่อยอ้ใช่ใช่ใช่ปะกิอันนี้เผือกเอาินี่ยนหาอยเผือก้า้านตถงย้าตุไยังไข่หอยพักยังไงตุกพักนาคมโอ้เป็นแบบนี้ แบบมันบงามหอยันี้นะต้มกิแซ่บยด้วเนี่ไม่ยังอันนี้เพื่อจะน่งแดงเพื่อจะนั่งแดงขักยาากยาชออเสินาก็จะมาขายกันนีักกระเดาเขาไหกระเดาบกอกอกกเากระเดากะดบกไป เราเพิ่งเปิดทางเหนือจะหน่อยเนาะก,ก่อนปิคดคลิปเนาะอันนี้เป็นดันหนาไข่มดมีแวแตจะมาขอนขังแพงส่วนนี้ไข่มดไข่มดแดงโอ้ปลาธรรมศาสตร์ปลาดูดน้องได้ดนเนาะปลากระเดื่อ ที่เมืองทาแคน